กระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวดี ราคาน้ำมันปาล์มขวดปรับลดลงขวดละ 5-6 บาท รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ตรวจสอบราคาสินค้าในท้องตลาด โดยเฉพาะราคาน้ำมันปาล์มขวดค่ะ ที่ล่าสุดมีการปรับราคาลงมาแล้วขวดละประมาณ 5-6 บาท นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคณะติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าทั่วไป ภายหลังราคาผลปาล์มในประเทศลดลง สวนทางกับราคาน้ำมันปาล์มขวดบริโภคที่สูงขึ้น และสั่งการกรมการค้าภายใน ติดตามตรวจสอบราคาอย่างใกล้ชิด ล่าสุด ราคาน้ำมันปาล์มขวดได้ปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 62 บาทต่อขวด ส่วนแบบถุงราคา 61 บาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่าราคาตลาดก่อนหน้านี้ 5-6 บาทต่อขวด โดยให้กรมการค้าภายในไปเจรจากับผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอให้ทยอยปรับลดราคาลงมาอีกขั้นหนึ่ง แม้จะเห็นใจผู้ประกอบการที่ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น แต่สต็อกที่ยังเหลืออยู่จำนวนมาก สามารถช่วยแบ่งเบาภาระผู้บริโภคได้ ทั้งนี้ก็จะช่วยดูแลเกษตรกรเพื่อให้เกิดความสมดุลกันทุกฝ่าย ทั้งเกษตรกร ชาวสวนปาล์ม ผู้ประกอบการ และห้างค้าส่งค้าปลีก
ประมาณ 5-6 บาท ต่อขวด แล้วก็ถัดจากนี้ไปในสัปดาห์หน้า ก็ได้สั่งการไปแล้วว่าให้กรมการค้าภายในได้เจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ทยอยปรับลดลงมาอีกขั้นหนึ่ง นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็เห็นใจ ผู้ผลิตนะครับ และก็ผู้ประกอบการเพราะว่ายังแบกรับต้นทุนเดิมที่ราคาสูง แล้วก็สต็อกก็ยังเหลืออยู่จำนวนมากทีเดียวนะครับ แต่ก็ เพื่อที่จะช่วยกันในการแบ่งเบาภาระของผู้บริโภค ก็ให้ค่อยๆทยอยปรับลดลงมา
มีแนวโน้มที่จะต่ำกว่า 50 บาทไหมครับ ช่วง
ก็ถ้ามันขึ้นอยู่กับราคาผลปาล์มด้วยครับ นะครับ เพราะว่า เราก็ต้องดูให้สอดคล้องกับราคาผลปาล์มด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อน้ำมันปาล์มขวดปรับลงมาเนี่ยจะต้องไปช่วยดูเกษตรกรด้วย ไม่เช่นนั้นถ้าหากว่ามันไม่สัมพันธ์กัน มันจะมีผลไปกดราคาผลปาล์มทีนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูอย่างไรที่จะให้เกิดความสมดุล ให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้